สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai ส่องความรวยและประวัติอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรที่ปรึกษาพรรคเพื่อไทย อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรบุตรสาวคนเล็กของนายทักษิณชินวัตรกับคุณหญิงพจมานดามาพงศ์ กลายเป็นบุคคลที่สังคมหันกลับมาจับตามองอีกครั้งในฐานะที่ปรึกษาพรรคเพื่อไทย และทายาทตระกูลชินวัตรคนล่าสุดที่ก้าวสู่สนามการเมือง ประวัติอุ๊งอิ๊งแพทองธารเกิดเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2529 การศึกษาเรียนที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ซึ่งเป็นโรงเรียนเดียวกันกับคุณหญิงพจมานและโรงเรียนมาเตเดอีวิทยาลัย จากนั้นศึกษาต่อระดับปริญญาตรีที่คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและปริญญาโทการบริหารจัดการโรงแรมที่มหาวิทยาลัยเซเรอังกฤษ สำหรับฐานะความมั่งคั่งและความร่ำรวยของอุ๊งอิ๊งแพทองธาร เฉพาะที่ได้รับทราบทั่วกันมีบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ที่ครอบครัวชินวัตรมีหุ้นใหญ่อยู่นั้นคือบริษัท SC Asset Corporation จำกัดมหาชน ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มีชื่อของอุ๊งอิ๊งแพทองธารเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่สูงสุดณวันที่ 12 มีนาคม 2564 ถึง 29.04% จำนวน 1,216,149,870 หุ้น หากคำนวณมูลค่าหุ้นที่เฉลี่ยช่วงบ่ายวันที่ 28 ตุลาคม 2564 หุ้นละ 3 บาท 57 สตางค์ต่อหุ้น เท่ากับอุ๊งอิ๊งแพทองธารมีทรัพย์สินที่ตีจากมูลค่าหุ้นบริษัทนี้ถึงกว่า 4,000 ล้านบาท บริษัทนี้ยังมีสินทรัพย์รวมณไตรมาส 2 ปี 2564 ถึง 46,827 ล้านบาท หนี้สินรวม 27,951 ล้านบาท ส่วนรายได้รวมอยู่ที่ 8,726 ล้านบาทกำไรสุทธิ 936 ล้านบาท ประวัติอุ๊งอิ๊งแพทองธารยังมีอีกบทหนึ่งคือเพิ่งเข้าพิธีแต่งงานสร้างครอบครัวกับปอปิตกสุขสวัสดิ์เมื่อกลางเดือนมีนาคม 2562 แล้วต้นปี 2564 ก็มีข่าวดีอีกครั้งเมื่อคลอดลูกสาวเมื่อวันที่ 10 มกราคม สำหรับเส้นทางการเมืองไม่ใช่เรื่องใหม่ในชีวิตของอุ๊งอิ๊งแพทองธาร เพราะได้คลุกคลีซึมซับบรรยากาศทางการเมืองมานานนับตั้งแต่นายทักษิณลงสนามการเมืองเต็มตัวจนเมื่อเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งแรกเมื่อปี 2544 ที่ตอนนั้น อุ๊งอิ๊งแพทองธารอายุเพียง 15 ปี จากนั้น 10 ปีต่อมาเป็นเวลาของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรในฐานะอาสาวได้เป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อปี 2554 อีก 10 ปีผ่านมามาในปี 2564 นี้ อุ๊งอิ๊งแพทองธารก็เป็นทายาทชินวัตรคนล่าสุดที่ประกาศลงสนามการเมืองเพื่อสานต่อความฝันอีกครั้งในฐานะลูกสาวสุดที่รักของนายทักษิณชินวัตรและหลานสุดที่รักของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐออนไลน์ ศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับ